ไปที่พรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยกรณีเรื่องราคามังคุดตกต่ำนะคะที่เรารายงานไปตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะเกษตรกรเนี่ยเขาเอาไปเทที่หน้าว่าการอำเภอพรหมคีรีที่นครศรีธรรมราชนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็โพสต์ภาพเลยบอกเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปเดี๋ยวเจอกันนะปรากฏไปค่ะไปจริงๆด้วยนะอันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นวันที่1กันยายนที่ชาวสวนมังคุดเนี่ยเขาเอามังคุดมาเท อยู่ที่หน้าว่าการแล้วไม่มีใครออกมารับฟังปัญหาหรือรับเรื่องร้องเรียนและนี่คือล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่ไปนะคะที่นครศรีธรรมราชเลยโดยบอกว่าเดี๋ยวต้องมีมาตรการเร่งด่วนในการแก้ปัญหาราคามังคุดตกต่ำลิสต์มาเป็นข้อเลย5ข้อด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการขายตรงผ่านระบบออนไลน์เร่งเปิดจุดปลายทางเพิ่มเติมจัดการให้ผลผลิตต่อเนื่องมีการแปรรูปมังคุดเพื่อเพิ่มมูลค่าส่งเสริมให้ชาวสวนมังคุดทำมังคุดคุณภาพให้ตรงความต้องการตลาดและส่งเสริมการรวมกลุ่มแปลงใหญ่มังคุด ฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัสนะคะ
ครับ
จากข่าวเชิงลึกที่ผมได้รับรายงานมา ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องแก้นะครับ ถามว่าจะต้องแก้ไงผมต้องคงตั้งคณะกรรมการในการ หาข้อเท็จจริง ทั้งเรื่องลงทั้งเรื่องข้าราชการนะครับ ตอนนี้ก็มีการสั่งการในการแก้ปัญหา ขั้นเร่งด่วนว่าจะต้องทำยังไงในการกระจายสินค้า10,000 กว่าตันออกนะครับ ระยะกลาง ระยะยาวเนี่ยนะครับจะต้องคุยกันกับกระทรวงพาณิชย์ซึ่งวันศุกร์จะมีการประชุมกันนะครับ จาก
แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมคะปรากฏว่าทางสสภูมิใจไทยเขต8นครศรีธรรมราชคุณมุกดาวันเรื่องศรีนินเนี่ยนะคะคือเขาก็บอกว่าอยากให้มีตลาดกลางนะคะให้ตั้งราคามังคุดได้เองไม่ใช่รอกำหนดราคาจากผู้ประกอบการซื้อแก้ปัญหาจุดนี้ต้องทำให้ได้ภายในฤดูกาลหน้าต้องเข้าสู่ระบบรัฐสภานะคะแล้วก็ไอ้เรื่องเททิ้งมังคุดเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่ไปพี่จงตั้งข้อสังเกตว่าวันที่เกษตรกรไปเทไม่มีหน่วยงานไหนมารับเรื่องเลยใช่ไหมเดี๋ยวรอดูวันที่ร้อยเอกธรรมนัสลงไปเป็นยังไงดูภาพอ่ะพี่จง
อืม ครับ
เป็นยังไงล่ะ
ก็ดูภาพค่ะ
มาทั้งจังหวัด
อ่า
เต็มเลยค่ะพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็มานะคะแล้วให้สัมภาษณ์บอกว่าคือน่าจะเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ไอ้วันที่เกษตรกรมาเทมังคุดน่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่ากลุ่มที่เขามาเทมังคุดน่ะเขาไม่ใช่เกษตรกรชาวสวนมังคุด
อ้าว
อ่ะลักษณะคือเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ไม่ใช่เกษตรกรที่เดือดร้อนโดยตรง
เออ
มันต้องมีใครพูดไม่ตรงสักคนหนึ่งอ่ะ
ก็พาณิชย์จังหวัดเขามาพูดแบบนี้ใช่ไหมคุณประภัยเพชรพงพันธ์นะคะปรากฏว่าในช่วงเมื่อวานนี้ที่ร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่เกษตรกรสวนมังคุดที่วันนั้นเขาเอามาเทอ่ะเขามาด้วยนะคะ
เออ
เหรอ
เดี๋ยวลองฟังคุณประภัยก่อน
ค่ะ
นะ
ก็ทำให้ส่งผลให้ราคามังคุดที่นำมาเท ส่วนหนึ่งเป็นมังคุดที่ไม่มีคุณภาพและบริโภคไม่ได้ และอีกทั้งในส่วนของกลุ่มที่เรียกร้องที่นำมังคุดมาเทก็ไม่ได้ยื่นหนังสือต่อหน่วยงานใด ประกอบกับในส่วนของในช่วงสถานการณ์ณตอนนี้ผลผลิตของมังคุดของนครศรีธรรมราชอยู่ในช่วงปลายฤดูกาลทำให้มีมังคุดที่ด้อยคุณภาพนะคะ แล้วก็ทำให้ส่งผลให้ราคามีการปรับลดลง มังคุดของนครศรีธรรมราชอยู่ในช่วงปลายฤดูกาล
เขาบอกว่าเนี่ย วันนั้นเนี่ยเกษตรกรที่เอามังคุดมาเทเนี่ยเป็นมังคุดด้อยคุณภาพ
อืม
นะคือมันก็กินไม่ได้พูดง่ายๆ
อืม
มันก็ราคามันก็เลยแบบไม่ดีไงแล้วก็มาเททิ้งหน้าที่ว่าการอำเภอพรหมคีรี เนี่ยภาพนี้ที่บอกเอามังคุด2 ตันมาเททิ้ง ทีนี้พอฟังคำว่าเนี่ยพวกที่มาเททิ้งเนี่ยไม่ได้เป็นชาวสวนตัวจริงเนี่ยโอ้โหเดือดเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ตัวแทนเกษตรกรอำเภอฉวางคุณจิตธรรมบุญญาธิการมาเลยค่ะ ก็บอกว่าคือมากล่าวหาเรื่องว่าไม่ใช่เกษตรกรในพื้นที่มาเทมังคุดแบบนี้เขาก็ไม่พอใจนะ เลยพูดต่อหน้ารัฐมนตรีและผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรเลยนะคะว่าตรงนี้เขาเป็นเกษตรกรตัวจริงนะแล้วไอ้ราคาเนี่ยกลไกราคาสูงสุดมัน 70-80 บาทต่อกิโลกรัมแล้วอยู่ๆมันก็ตกมา5 บาทรู้สึกมันแบบภายในไม่กี่วันคือมันผิดปกติมาก ลองฟังเสียงเกษตรกรที่เดือดร้อนหน่อยนะคะ
ผู้ชุมนุมไม่ได้เป็นเกษตรกรมังคุดและมังคุดที่เทเป็นมังคุดขนาดเล็ก ให้ข่าวว่ามังคุดที่เอามาครับเป็นมังคุดที่ว่าไม่มีคุณภาพ เป็นมังคุดที่ตกไซส์ เป็นมังคุดที่ว่าไม่มีราคาจริงครับไม่มีราคาเลยเอามาเท ลูกดำก็ไม่ซื้อครับ ลูกดำก็ไม่ซื้อ ขึ้นไปแล้วต้องเอาลงมาทุกลูก นะครับ
อีกคนนึงก็บอกว่าความผิดปกติเรื่องราคามันเป็นเรื่องของการหัว ราคาการรับซื้อของผู้ซื้อที่เรียกว่าลงนะคะแล้วก็บอกด้วยว่ามีพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยที่เอามังคุดขึ้นมาร่วมเป็นมังคุดนครศรีธรรมราชแล้วก็ทำให้มังคุดนครศรีธรรมราชเสียชื่ออีกนะ ก็มีประเด็นปัญหาแบบนี้ค่ะ
คือผู้สื่อข่าวก็รายงานนะบอกว่าเนี่ยจังหวะตอนที่ คุณจิตธรรมที่เป็นตัวแทนเกษตรกรเนี่ยสวนนะพูดสวนกลับไปที่คุณประภัยเพชรพงษ์พันธ์พาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยสีหน้าของคุณประภัยเนี่ยเรียกว่าสีหน้าแบบไม่สู้ดีเลยนะ
อืม
เพราะว่า ในระหว่างที่โดนสวนอยู่นั้นนะฮะ มีทั้งรัฐมนตรี มีทั้งผู้บริหารระดับสูงกระทรวงเกษตร
เมื่อวานไปทั้งหมดนะว่าการนะครับก็ไปแล้วก็ช่วยว่าการเนี่ยคุณอนุชานาคาสาย
ครับ ครับ
คุณชัยยาพรหมมานะครับช่วยทั้งสองคนก็ไปเนี่ยนั่งขนาบข้างเลย
นอกจากนี้ก็ยังมีอธิบดีกรมการค้าภายในซึ่งมาจากกระทรวงพาณิชย์ก็มาด้วยนะ
ครับ
แต่ว่าพอพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยโดนสวนกลับนะฮะ ปรากฏว่าสีหน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นี่นะครับ เนี่ยบอกว่าเนี่ย นางประภัยเนี่ยไม่เห็นความเดือดร้อนอ้างว่ามังคุดยังมีราคาสูงสวนทางกับความเป็นจริง นะฮะ มังคุดที่นำมาเททิ้งเนี่ยเป็นของคัดทิ้งกล่าวหาว่าไม่ใช่เกษตรกรในพื้นที่ที่เอามังคุดมาเททิ้ง นี่ ก็ ไม่รู้ทำไมข้อมูลไม่ตรงกันเหรอหรือยังไง
ค่ะ
นี่นะครับ มันก็เลยเป็นที่น่าสังเกตนะว่า ตกลงยังไงกันแน่
ค่ะ
นี่นะ
ร้อยเอกธรรมนัสนี่เอาแท็บเล็ตกับปากกาไปจดนะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหมึกนะ เพราะว่าปากกากับแท็บเล็ตมันคู่กันอยู่แล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องแบตหมดแทน
ครับ